ไปเร็วเอาโชคดีเร็วยกมือบ๊ายบายแน่ ไปโชคดีดี บ๊ายบาย บาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยยังได้ไหมอยู่นะ นี่นี่คักเลยครับ ต่อช่วงนี้ โอ้โห อืม ตลาดสดอำเภอบ้านม่วงตอนมื้อแรงครับผมยามมื้อแรงเด้อ สวัสดีครับผมผู้ไทด๊ำนะครับมื้อนี้มาหาซื้อแนวกินอยู่ตลาดนะครับก็เลยเห็นควันถ้วยถ้วยอยู่ครับ ไฟไหม้ไฟไหม้
บ่แม่นรถไฟ
<laughs> โอ้อันนี้ อันนี้เป็นไส้กรอกสูตรโบราณเนาะ สูตรโบราณครับนี่นี่จะเป็นข้อน้อยๆนี่ขายข้อเท่าไหร่เจ้าขาย คอละ
คนละบาท
คอละบาทคอละบาทเนาะโอ้กำลังกำลังพอดีเลยนะครับ นี่เห็นเบิ้งนี่เป็นกับแกมอย่างดีเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นกับแกมอะไรครับเข้าพรรษา
โอ้
แล้วก็เครื่องเคียงมีอย่างไรครับนี่โบราณเนาะนี่นี่นี่ครับพริกทอดครับกินคู่กันกับขิงดอง เข้าสูตรกันเลยนะฮะ เป็นอาชีพที่ถือได้ว่าสร้างกำไรมหาศาลสร้างเฮิรนได้จากหลังแล้วตอนนี้ เฮิรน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 สามหลังแล้ว
สามสามหลังครับ แต่บ่ทันแล้วจักหลัง
เมียเนี่ย <laughs> สั่งเมียไปก่อนเนาะช่วงนี้เนาะ นี่ครับช่วงนี้ก็เอ่อเพิ่นจิมี่เพิ่นจะขายอันนี้เป็นวุ้นเส้นวายเนี่ย
ครับผม
เป็นวุ้นเส้นเนาะไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับเป็นโบราณนะครับเป็นสูตรโบราณ อันนี้เดี๋ยวคือกันบ่นี่กะ
ครับผม
เจ้าซื้ออันใดเมื่อกี้เนี่ยผู้สาว
นี่ครับ
ซื้ออันนี้บ่ลูกค้าประจำบ่เนี่ย
ครับผม ค่าประจำสิบบาทเลย
แซ่บแม่นบ่แซ่บแม่นบ่
ยืนร้านเลยนะครับ
กินกินให้อ้ายเบิ่งแหน่มันสิแซ่บแม่นคำเว้าอยู่บ่ อันนี้อันนี้คือกันบ่นี่
ครับอันนี้สุกแล้วไอ้ที่เป็นวุ้นเส้น
อืมนี่แหละครับสร้างงานสร้างรายได้นะครับเป็นอาชีพที่ถือได้ว่าค้าขายขายนี่ขายดีดีครับขายดี คนก็นิยมกินกินดีครับเพราะว่าส่วนมากนะครับมันจะมีมีข้าวเนาะบ่ต้องไปมงข้าวเนาะมีข้าวมีเอ่อวุ้นเส้นเนาะแล้วก็มีหมูน้ำนะครับแล้วก็ <laughs> อันนี้ขายไม้เท่าไหร่
ไม้ละสี่ครับ
ฮะ
สี่บาท
ซี่
ครับ
ไม้ละซี่วะ <laughs> ตกใจเบิดไม้ละสี่บาทอยู่ข้างๆครับนี่ครับควันทวนๆนี่ โมเมนต์เล่าบ่
เหม็นอยู่
เมนยืนบ่เฮ้ยคอมเมนต์เจ้า <laughs>
วันนี้อาบน้ำ
ตรงนี้จะเป็นเอ่อ ตลาด อ่าอันนี้จะเป็นของสำเร็จรูปเนาะของสดยังพุ้นป้าไปเบิ่งตลาดของสดดีกว่าไปกันเด้อพูดนะครับเป็นแต่แซ่บครับควันท้วนๆเลยครับ ไปครับเดี๋ยวต้องขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปครับมันไก่ครับขายดีบอ อันนี้ขนมเบื้องแม่นบ่นี่ ขนมเบื้องนะครับอยู่ทางนาเลยมาซื้อเด้อ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่านะครับ ขายดีไหมครับ หมดแล้วครับขายอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวขายครับโอเคขายต่อครับ <laughs> มาเข้ามาร้านแรกเลยนะครับอีหยังนี่เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอินทผลัมแม่นบ่นี่อันนี้พันธุ์หยังครับบาฮี่แม่นบ่นี่
จ้า
พันธุ์
จากไร่ทันใจนั่นแหละค่ะ
อ๋อเน่นบ่
จ้า
<laughs> เบิดระบ่อะไรทันใจไอ้
โอ้ยังค่ะเยอะแยะเลย
บ่โอ้เดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นอยู่แต่ยายจงบ่ไปหาเพิ่นโดนแล้ว
จ้ายายจงขึ้นหอดอยู่เด้อคะ
ยายจงขึ้นฮอด่เนาะอ๋อเดี๋ยวสิไป
ตักชิมเลยค่ะพี่
ครับเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไหลเลยนะฮะอันนี้
นี่เด้อค่ะนี่ จ้าสวยๆเลยค่ะ
อุ้ยลูกเดียวก็พอครับ
นี่ค่ะเอาเลยค่ะบิดเอาเลยค่ะพี่
เลยลูกเดียว
ลูกโตๆเลยค่ะพี่
เอา ลูกใหญ่ๆเลยครับลูกบ้ากใหญ่เลยนะ
ไปชมได้ชิมได้เลยค่ะเด้อที่สวนก็เปิดตลอดจ้า
อืม อินทผลัมนะครับเคยกินแล้วนะครับมันหวานมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอยู่ที่สวนของยายจงอันนี้ก็เป็นเอามาจากสวนยายจงเล่นวะเนี่ย
จ้า จ้าสวนยายจงค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าพ่วงงามเนาะไงเนาะ
พวงงามครับหวานน้ำ
งามค่ะสวย
หวานน้ำนะครับปะเดี๋ยวไปเบิ่งของในตลาดก่อนเด้อนะครับ นี่เป็นตลาดช่วงแรกๆนะครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครทอดแหวนนี่ครับต้อครับนี่อันนี้มันต้อหัวเสือมั้งนี่ต้อ
กายดู
ต้อแท้ๆเลยครับต้อหัวเสือ เอาไหมครับ ขายอยู่เอ่อขายอยู่ขีดละ หกสิบบาทนะครับหกสิบบาทเบิดแล้วเบิดเลยเดี๋ยว นี่ครับ
พอกินบ่ ตอนนี้ก็งามเนี่ย
ต้อเลยอันนี้ถ้าเอามือจับมันมันตอดบ่เนี่ย
เออจับเบิ่งเสียงเจ้า
บ่
เจ้าจับเบิ่งเสียงแต่ข่อยเห็นข่อยก็ยังย้านอยู่
แม่นบ่
เออเจ้าจังไปหาเลี้ยง
เจ้าเจ้าจะเอาไปเอ็ดยังกิน
ไปแกงก็ได้
ไปแกงบ่แกงใส่ผักใส่เห็ดนี่บ่
ถ้าน้องไปชม
โอ้ เออ ขีดหกหนึ่งหกหกสองสิบสอง
เจ้าไปจับเบิ่งเปียงนั่น
หกหก หกหนึ่งหกหกสองสิบสองสอง อันนี้เด้จะเท่าไหร่นี่เอาอันนี้ให้สั่งเบิ่งดู
เออคนเรามีแม่พร้อม
สั่งเบิ่งดู
ให้เพิ่นโลด
ผมมีแหม่มันพร้อมเอาแหม่มันอ้อเด้อจักขีดนะ
เออ
ตัวนี้ร้อยซาวสอง
โอเค ได้เลยเอา จักจะเอาไปจะกินละเอาไปก่อนครับแต่บ่ได้กินบ่ได้กินดนครับบ่ได้กินดนเออปีนึงนี่น่าจะได้กินแค่เธอเดียวนี่แหละ <laughs> เธอเดียวนี่แหละอย่าเอาโตมันนำเด้
ไม่ คนบ่เอาให้ดอกกัน
ฮะ เอาของค่อยบ่เนี่ย
จ้า
อ่าไปอันนี้ก็สิแกงใส่หน่อไม้ส้มกันละ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนจักสิเอ็ดหยังย่างกินก็ได้เนาะ ไปย่างหอมๆแล้วแต่เฮาสิเอ็ดนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นตอนะครับนี่นี่ยังดินดินอยู่เลยนี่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  นี่นี่ดินดินอยู่เลย ครับผม
นี่แหละต่อของแท้
เอามาเบิ้งพอจับเนี่ยตัวใดดินดินนะ นี่ครับยังดินดินอยู่ครับนี่ โอ้เอ้ย โอ้นี่ครับยังดินดินอยู่นี่
สองสองโล
อ๋อ นี่ครับ
เออสองนี่แหละประมาณ
ยังดินดินอยู่แซ่บคืออย่างนี้ครับนี่ สุดยอดแห่งความแซ่บเลยนะครับ ขีดละหกสิบบาทครับเอาไหมครับ เบิร์ดแล้วเบิร์ดเลยกินได้เลยครับเนี่ยกินได้เลยเอาสอดเข้าไป แง่ครับหูคือเก่าไป อุ้ยเห็นอะไรแวบๆสตอสตออีสานสตออีสานใช่ไหมสตออีสาน เศร้าบาทบ่ ห้อย เมื่อกี้เอาเงินทอนจากย่ายนั่นหรอบ่ โอ้เอาละเอาละเอาให้อายเนี่ยอันนึงเหรออ่ะหนึ่งหนึ่งห่อสตอ อุ้ยร่วงลูกอืม หนึ่งห่อนะคะ ซาบะเออนั่นแหละเอางามๆให้อาย โอเคครับก็ได้สตอนะฮะ มากระถินนะครับมากระถินใหญ่ มากระถินใหญ่หนึ่งแล้ว เอาไปแกงไส้เอาไปพัดไส้ต่อไส้ต่อมาสองขีดนะครับ ขวามือนี่เป็นร้านป่าประจำผมเลยครับนี่ คุณน่ะป้า มันปลาคอหรือว่าย่างอันนี้คือตัวใหญ่แท้คุณน่ะ ปลา คอใหญ่นะครับ แล้วก็เพิ่นก็ขายปลาแดะผมแซ่บแซ่บครับปลาแดะเพิ่น ไปไปไปเดี๋ยวพาไปข้างใน แวบมาอยู่ร้านกบครับนี่
จ้ะนี่
กบหรืออึ่งครับ
ครบแล้วจ้ะ
กบเนาะขายไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบค่ะ
ไม้ละห้าสิบบาท
จ้ะ
อ่าแล้วแต่จะไปป่นเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเด้อผมเบิ่งจักไม้หนึ่งก่อน
เพิ่งเลยจ้ะ
ไม้นี้ก็งาม ไม้นี้ก็งาม อืม
มันมาคือจุก
อุ้ยพูนะครับทั้งขี้ทั้งไส้มันเต็มอยู่นี่ครับโอ้โหเอาไม้นี้ก็ได้เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆ บุเป็นหยัง ทาได้ <laughs> ห้าสิบบาทเดี๋ยวจังใดมัน
เอาลงทางนี้
บสุกก็เดี๋ยวเอาไป ย่างเพิ่มอีกก็ได้ฮะอันนั้นวะ
สุกแล้วนะ
อันนั้นมันสุกแล้วมันบ่โอ้ยังได้ไหมนี้นะ
จ้า
นี่นี่คักเลยครับ
อย่าไปอัน
บ่ไอ้ยังก็
ปีนทางนี้ลง
อ๋อปีนเลยนี่ลงบ่โอ้ครับผมบ่เคยบ่เคยย่างบ่เคยย่างครับ
จ้า เงินทางนี้มันใหม่แล้ว
เป็นเป็นกบจังซี่เนาะนี่เนาะนี่ กบ น่าจะเป็นกบเลี้ยงครับอันนี้
เลี้ยงจ้ะ
เจ้าเลี้ยงเองเป็นบ่
เลี้ยงร้านก็เต็ม
อืม โอ้ยหนัง
บ่บ่ได้เป็นเลี้ยงเองซื้อเพิ่นมาจ้า
ครับเอาวะฟักของทาก่อนสักคามมันสุกครับ
จ้า
ขายไม้ละห้าสิบบาท
จ้า
เบิดคู่มือมันบ่ใหญ่
เบิดอยู่จ้ะ
เจ้าเลี้ยงใส่หยังเลี้ยงใส่บ่อบ่
บ่จ้าซื้อเขา
เป็น ไปซื้อเขามาไว้แล้วก็
เขาเจ้ามาส่งแต่มาขาย
บ่เขาเจ้าเขาเจ้าเลี้ยงอยู่ส่วนมากเลี้ยงอยู่
เรื่องบ่อดิน
บ่อดินแถวบ้านเจ้าน่ะ
บ่แม่นบ้านข่อย
บ่แม่นบ้านข่อย <laughs> โอ้ยซุมื้อนี้เขาจะหากบใหญ่ๆอย่างสีคือคู่มือคู่มือก็ยะแล้วครับซุมื้อนี้ฝนก็มาแน่บ่มาแน่นะครับ ปึ๊บใหญ่เพิ่นว่าเอาให้มันสุกก่อน
มันบ่ทันเที่ยงคือไง
แม่นบ่ ห้าสิบบาทครับ นี่ครับผมได้สามอย่างแล้วครับมีกบมีต้อนะครับแล้วก็สตอสตอนะครับ อันนี้นึ่งแล้วบอกครับนี่ โอ้ยังบ่นึ่งเนาะ
ยังจ้า
ยังไม่นึ่งนะครับดิบๆเลย
เลยค่ะ
ไปครับเดี๋ยวเข้าไปอีตลาดอีฟังบุญครับไปเบิ้งของว่าขายยังไงนี่ต้อนี่
อันนั้นขีดละห้าสิบ
ขีดละ ขีดละห้าสิบวะ
อันนั้นสอง จ้ะสองขีดจ้ะอันนี้สี่ขีด
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นี่
สองร้อยค่ะ
อ๋อตกขีดละห้าสิบ
จ้ะ
โอ้ยเป็นอยู่ข้างในเมื่อกี้ผมซื้อขีดละหกสิบ
แม่
จ่ายละ
อันนี้หาเอง
โอ้ยอันนั้นเจอขีดละหกสิบครับอันนี้ถือว่าสิบบาทขีดละห้าสิบซื้อไปแล้วโอ้บูฮูจักครับ อันนี้โอโตใหญ่น้ำมานะ
แม่นตัวใหญ่พ่อ
โอ้ยเนาะ จ่ายดิ
หาซื้อมาอีก
เอาโอเคครับเอาไว้แล้วเอาไว้เอาไว้มือหลังครับไว้มือหลังเอาครับเดี๋ยวหาอีกอย่างสองอย่างนะครับตอนนี้เหลืองบอยู่หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทสิซื้ออย่างเนาะ
อะไร
เอาอันนี้ดีกว่า เอาไปตำกินมะระกอ
ขายจ้า ใช่
มะระกอเอามาจากมะระกา
มะฮุ่งก็ได้
มะระกอคือมะระกา
จ้า
เป็นแบบปรุงสำเร็จ ไข่ตัวบ่ไข่ห้างห้าง มันเป็นตัวเนาะเป็นตัวไข่ร้างรังโอ้ยเอาไว้ก่อน ผมครับเอาตำมะฮุงก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะครับ หอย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 นาขี่กระต่ายมาบาดใดกระทายบาดนั่น โอ้ปู่เจ้ามันคืองามแท้
ครับ
งามเนาะ
ครับ
บ่มีขี้ตมบ่มีอย่างเลย
บอ
เอาไปตำมะฮุงกินครับรู้สึกว่าสิมีเต้าเต้านี่เป็นยังบ่เต้านี่
เป็นครับ
เอาไปปล่อยวะ
เท่านั้นตัว
ตัวเท่าไหร่
บ่แพงดอก
เจ้าขายเท่าไหร่ เต้า
เก้าเก้า
ฮะ
ขายเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท
ครับ
ไม่เอาไปปล่อยใส่น้องแบบนี้นะ โอ้มา
เอาเนี่ย
บ่เก้าสิบเก้าเป็นบ่
ครับ
มันยังเปลี่ยนๆอยู่โอ้
ครับ
เอาว่าเอาไปเอาไปปล่อยครับมา เฮ็ดบุญน้ำดอกมากับเข้ากะ
ครับครับครับ
เอาไปปล่อยใส่น้อน้องนิจี้วะ ตัวนึงเนาะเนาะ อีตนดีก็มามุด มามุดอยู่แถวนี้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปมันก่อนถ่ายมันก่อนยังเป็นเป็นอยู่วะนี่
เป็นเป็นครับ
อืมเดี๋ยวข้างใต้มีเลขอย่างเนี้ย ฮะไงมึงดูเอาเบิ้งกันเด้ออันนี้กำลังสิเอาไปปล่อยเด้อครับนี่
เออ
อ่ะเก้าสิบเก้าบาทเพิ่นวะ
ครับ
ไถ่ชีวิตไปนะครับ
ครับ
ได้ปล่อยเต่านำ ไปครับเก้าสิบเก้าบาท
ห้าบาทห้าบาท
ทางพุ้นก็น่าจะบ่มีอย่างครับตลาดสดอำเภอบ้านม่วงครับ เดี๋ยวจังใดไปเอ็ดกินแรงอยู่เฮิรนต่อนะครับ ไปเบิ่งหมูก่อนนะครับถามหมูกันบ่เคยซื้อหมู โดนแล้วนะฮะ ว่าโลเท่าไหร่เนาะ สวัสดีครับหมูตอนนี้มันตกยูโรเท่าไหร่แล้วครับบริษัทด่วนละ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบาท
เนื้อแดงค่ะ
ฮะเต้าโอ้ย เห็น <laughs> ยังเต้าน้อย <laughs> ใส่
เห็นบ่
โอ้ย เต้าใหญ่ก็ซื้อ ไข่ยังไงนี่ โอ้ยเดี๋ยวมันมีเงินอยู่บ่เนาะวันนี้
มี
โอ้ยตายละ สองสี่หก แปดสิบ แปดสิบบาทนะ
เอาขายยาย
เออเอาไปไปปล่อย แปดสิบบาทเห็นยางอยู่สิ โอ้ปล่อย
บ่เห็นมันถือเตาใหญ่นะคนบ่ถือ
เอาเบิร์ดเลยซ้ำบัดนี้ซะเอา
จ้าขอบคุณค่ะ
เออ เอาไปปล่อย เอาไม่ได้ไปกินเอาไปปล่อยเด้อ <laughs> โชคให้หมานครับเอาครับได้เต่าได้เต่ามา สี่โตบ่ยางละเมิดเงินละ เบิดเงินแล้ววันแรกก็ชิบเบิ่งหมูบ่ได้ซ้ำบัดนี้ โอเคครับไส้ไข่โลเท่าไหร่
ไส้โลละร้อยค่ะ
อ๋อไส้หมูบ่โลละร้อย
ค่ะ
เอาไว้อก
ไส้อ่อนโลละร้อย
อืมเอาไว้วันหลังดีกว่า
ค่ะ
ขอบคุณมากครับไปเดี๋ยวไปปล่อย
ให้เครดิตอยู่นะ
เม้นบ่ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับไปกันครับเดี๋ยวเอาเต้าไปปล่อยกันครับก็ได้เต้า สี่โตนะครับน่าจะไปปล่อยแถวซักซักที่แบบว่าบ่มีคนไปกวนนะครับไป ไปเบิ่งว่าผมจะไปปล่อยตรงไหนนะครับ ละ ครับครับ แพ็คเรียบร้อย เต่าเรารอหน่อยนะเพื่อนเดี๋ยวไปปล่อยเต่ากันนะครับ ปีดฮอดแล้วครับ นี่แหละครับคือสถานที่ที่ผมจะเอาเต่ามาปล่อยนะครับก็อยู่เป็นสวนสาธารณะหนองอีจีนะครับน่าจะบุญไผมากวนให้เจ้าออกเนาะ มาออกมาลูกออกมา จะได้เป็นอิสระแล้ว มานะครับ โอ้ย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไปเธอละตัว อ่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาข้างเอาไป อือไปเลยบัดนี้ ไปไปเจ้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองตัวล่ะ สองตัวออกมาลูกออกมา ออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเร็วออกมาเร็วไป ไปนู่นไปนู่นลูกอู้ไปแล้ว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 อ่ะโชคดี โชคดีเด้อ เดี๋ยวสองตัวนี้ ไปลูก อ่ะตัวไหนจะได้ไปกันกันครับ อ่ะไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วเอาไปเร็วไปเร็วอ่ะโชคดีเร็วยกมือบ๊ายบายแน่ ไปโชคดี อืม ไปมานี่เอาเรือตัวใหญ่มาครับมานี่อึ๊บ โอ้ไปแล้วไปแล้วรีบๆละ อ้าว ไปเร็ว ไปโชคดี เป็นอิสระแล้วลูก ไปโอกาโอ ไปละอ่ะโชคดี บ๊ายบาย บาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจุ๊บจุ๊บ อู้ <laughs> โอเคครับนี่แหละครับกะไปตลาดกะได้เอ็ดบุญพร้อมนะครับ กะได้กับข้าวมามื้อนี้กะเดี๋ยวจังใดเอ็ดกินเอ็ดจังใดนะครับมีกบย่างนะครับแล้วก็มีต่อ ผมจะเอ็ดจังใดกับต่อดีไปเบิ่งกันครับ ส่งน้องๆเขาลงไปที่สระเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลอดภัยแน่นอนเพราะโมงนี้ห้ามจับสัตว์น้ำมาแล้วครับเดี๋ยวจังใดต้องย่างเอ่อกบให้มันแฮมๆจังหน่อยครับผมก็ติดไฟนะครับ กบเราออกมาเมื่อกี้ก็ไปปล่อยเต้ามาครับ นี่มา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 ยายเพื่อนว่าเอาไปย่างอีกจักหน่อยหนึ่งอย่าถ้าอยากกินแฮมๆในจักหน่อยก็เอาไปย่างให้มันแฮมๆครับ ย่างไปก่อนครับให้มันแฮมๆครับกบเอาครับเดี๋ยวผมย่างต่อให้มันหอมๆนะครับเสร็จแล้วก็มื้อนี้เมนูเฮ้านะครับก็จะมีอ่าทอดไข่นะครับแล้วก็เอาต่อเข้าไปแล้วก็เอาสตอตีตีตีใส่กันครับทอดไข่ใส่ต่อใส่สตอนะครับ เดี๋ยวกบนี้ผมน่าจะให้แม่ผมนะครับโอ้เป็นแต่แซ่บครับเอาไปป่นเอาไปป่นครับเดี๋ยวเอาไปป่นกิน เขี่ยออกมาออกมาลูกออกมา นี่ครับอู้หลายเติบอยู่ตัวนี้นี่โอ้หลายอยู่ครับนึกว่าน้อยๆครับนี่อือหือ นี่ครับ หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ บิก็เนี่ยโอ้โหครับนี่ครับ บิเอาเลยครับบิเอาเลยนี่โอ้ ลูกต่อ เป็นตัวอ่อนมันครับเป็นตัวอ่อนมันช่วงนี้กำลังกำลังดีเลยครับต่อช่วงนี้ กำลังหลายเลยเป็นย่ามต่อครับช่วงนี้ไปตลาดมองใดก็เห็นแน่นอนครับเห็นต่อนี่แหละครับ เต็มตลาดเลย นี่ครับ โอ้โห
นี่เลยลูก
อืม มันครับ อ่ะเมนูต่อไปนะครับ นี่ครับจะจะพัดไส้ไข่นะครับผมก็มีสตอเอาสตอโยนลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่ แซ่บครับสูตรนี้ แค่นี้แหละครับ อืม นะครับแล้วก็ให้ไฟค่อยๆนะครับนวดขึ้นมาให้ไฟค่อยๆนวดขึ้นมา มีเด็กน้อยมานั่งเบิ่งครับอันนี้ นี่ครับโอ้ต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ สูตรนี้นะครับเวลาเวลาทอดนี้นะครับมันจะบ่อมน้ำมันก็คืออ่าตอนที่ น้ำมันยังบ่เดือดนะครับให้ให้โยนไข่ลงไปเลย แล้วก็ค่อยๆใช้ไฟอ่อนๆนะครับนวดให้เอ่อ ไข่นะครับมันค่อยๆฟูขึ้นมา มันสิเมียนบ่ล่ะ ถ้าเบิ่งกันนะครับ อ่าพอละ โอ้เหลืองอลามนะครับเมื่อกี้กับมันนะครับกับ กำลังเหลืองเลยครับ บริท่ายตอนกับให้เบิ่งนะครับ อย่ามันปีน อ่ะเดี๋ยวถ้าอีฟังผุนซุกนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับไฟอ่อนๆไฟอ่อนๆนวดไปนวดไป มาครับบัดนี้เดี๋ยวใส่ปลาร้าลงไปใส่ปลาแดงลงไปจักหน่อยครับพอแล้วพอแล้วปลาแดงนี่โคตรเข้มเลยนะฮะ มาเข้มกับใส่เข้มหลายนะครับใส่หลายพอมาเข้มกับใส่พอดีพอดีนะครับ สูตรนี้บ่ใส่ ผงชูรสครับผงนัวไม่ต้อง เพราะว่าผงนัวมันอยู่ในปลาร้านะครับอยู่ในปลาแดกอยู่แล้วดูแต่ยังน้อยเด้อ เป็นช่วงแรงครับเป็นข้าวแรงผมพอดีเลย วู้ หอม หอมดี ไข่ออกมาอุ้ยน่ากินครับ โอ้ยต่อเสียดาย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 ครับแห้งครับแห้งครับ อือหือนี่ครับเมนูมื้อนี้ตอนแรกนี้นะครับสุดยอดเลยนะครับกินกับตำบักหุ่ง มา เดี๋ยวกบให้แม่ผมดีกว่านะครับตำบักหุ่ง ทอดไข่ใส่สตอใส่ต้อนะครับทอดไข่ใส่สตอใส่ตอนะครับ นะอืม มันมากเลยครับตำบักหุ่งตำบักหุ่ง อือหือใส่มะเขือน้ำครับ แซ่บไข่เบิร์ดเลยครับ กินปีละเถอะครับ ปีละเถอะ สักคำหนึ่งครับ อืม มากินน้ำกันเด้อ โอ้โห นี่ฮะ ใส่ตำบักหุ่งน้ำครับอืมหืม แซ่บปะ ยอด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  บ๊ายบายเลย บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย เออ